สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนูและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ราศีธนูนะครับ จะเป็นการอ่านไพ่ ดูความคิด เช็คความรู้สึก อ่าว่าเรากำลังคิดรู้สึกนะมาถูกทางไหม หรือสิ่งที่เรากำลังมุ่งมั่นตั้งใจนั้นเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ใบแรกครับ สองเหรียญ กำลังคิดอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรครับสองเหรียญ อยากจะทำ อยากจะ เขาเรียกว่าวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีให้เลือกทำสองอย่าง แต่คุณเองก็ยังไม่รู้ว่า จะทำอะไรดี จะทำไอ้นู่นก่อนไหมหรือจะทำไอ้นี่ก่อนไหม กำลังรู้สึกว่าสับสนไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ใช่หรือไม่ คุณกำลังสับสนไหม คุณได้ของมาสองสิ่งมีภาระหน้าที่สองอย่าง หรือมีคนสองคน คุณไม่รู้จะคุยกับใครก่อนดีคุณไม่รู้ว่าจะเลือกใคร คุณไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มีอยู่มันจะใช้งานยังไง สองเหรียญ ซ้ายกับขวา ของมันมีคุณค่าเท่ากัน แต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะอ่านเล่มนี้ก่อนดีไหมหรือจะอ่านเล่มนั้นก่อน ไม่แน่ใจว่าจะบริหารจัดการอย่างไร โอเคสองเหรียญมันเป็นลักษณะของ การต้องเลือกทำเลือกทำอันนู้นก่อนดีไหมเลือกทำอันนี้ก่อนดีไหม แต่ในการเลือกทำเนี้ย สองเหรียญเนี้ย มันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าเรายืนขาเดียว เราใช้ความคิดเยอะ เออ เอายังไงดี ใบเนี้ย คุณคิดที่จะบริหารจัดการสิ่งที่มีอยู่ให้มันลงตัว แต่การจัดการเนี้ยมันก็มีความเสี่ยง เสี่ยงที่จะพลาด เสี่ยงที่จะใช้การไม่ได้ กลัว กลัวว่าตัวเองอ่ะจะทำทำเสียทำพลาด ลักษณะความคิดของคุณนะราศีธนูนะ คือมันต้องจัดการอะถึงเวลาที่คุณจะต้องแบ่งเวลาจัดการกับระบบบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของคุณนะ อืมแม้ว่าแม้ว่าแม้ว่ากระทั่งกินอยู่หลับนอนนะคุณก็ต้องบริหารจัดการชีวิตของคุณให้มัน balance นะ ทุกวันนี้อาจจะ ทำผิดอยู่ก็ได้นะเออนอนดึกตื่นสาย อารมณ์ประมาณนี้บริหารจัดการชีวิตอยู่ ซึ่ง ซึ่ง เรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอ่ะ ความรู้สึกเป็นยังไง ความรู้สึกเป็น อัศวินดาบ เออ รู้สึกไงอยากจะรีบทำอยากจะจัดการให้มันเสร็จเสร็จ อยากจะทำอะไร ให้มัน รวดเร็วป่ะ อัศวินดาบมันมีลักษณะของความใจร้อนหรือการลงมือทำ เป็นเรื่องของการเร่งรีบ เพราะฉะนั้นราศีธนูสองใบเนี้ย ถ้ามองในเรื่องของเงิน ในเรื่องของผลประโยชน์ มันมีไพ่ของคำว่าอารมณ์ร้อนเข้ามา ถ้าเป็นมองในเรื่องของการจัดการ มันมีเรื่องของการว่าสักแต่ว่าทำให้เสร็จเสร็จ อยากจะทำให้มันเสร็จไป แบบนั้นไหม ราศีธนู อยากจะรีบจัดการให้มันเสร็จเสร็จใจร้อน อยากจะจัดการให้มันว่องไว ใช่หรือไม่ในความคิดของคุณและในความรู้สึกของคุณที่ต้องรีบจัดการ เรามาดูกันต่ออีกใบหนึ่ง ใบที่สาม โอ้โหสองเหรียญควรทำอย่างไร สิ่งที่มีสิ่งที่อยู่ในมือ ถึงเวลาแล้วล่ะ ผมมองว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องรีบจัดการให้มันเสร็จเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี หน้าที่มีเรื่องของความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องรู้จักการวางแผนชีวิตว่าควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง จัดลำดับความสำคัญ เนี่ยสามใบเนี้ย ถ้าเราถ้าเราเห็นตามนี้นะนักเรียนศาสตร์สองเหรียญมาก็สองไม้เนี่ย เป็นเรื่องของหวังหวังว่าจะเสร็จหวังว่าจะใช้การได้ทำทุกอย่างวางแผนด้วยความหวัง ทำทุกอย่างด้วยความหวังหวังว่ามันจะเสร็จเร็วๆหวังว่ามันจะจบเร็วๆ หวังว่ามันจะให้ประโยชน์ให้ ผลประโยชน์ต่อเราเร็วๆอ่านักเรียนศึกษาสามใบนี้เราเห็นอะไร เห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็นไหมเอ่ยสองเหรียญ อัศวินดาบสองไม้ บางทีงานเก่ายังไม่ทันเสร็จแล้วงานใหม่ก็เข้ามา หรือคุณต้องกลับไปทำของเก่าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเริ่มของใหม่ บางคนบางท่านนี่ทำทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องรีบเร่งให้เสร็จด้วย อารมณ์ถ้าเป็นเรื่องงาน อาจจะมีภาระหน้าที่มาจ่อๆกันอะ เพื่อแล้วคุณก็รู้สึกว่า มันกดดันอะต้องรีบทำให้เสร็จ ทำอย่างเดียวก็ยังจะไม่เสร็จอยู่แล้ว ต้อง มีถึงสองอย่าง ต้องทำให้เสร็จสองอย่างในเวลาเดียวกัน มันก็รู้สึกว่ากดดันนิดๆ อืม ถ้าเป็นเรื่องเงิน โอกาสที่คุณ มันมีโอกาสที่คุณจะต้องใช้เงินเพื่อซื้อเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างเพิ่ม สองเหรียญอัศวินดาบสองไม้ มันมีเรื่องของการต้องจับจ่ายใช้สอยซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ ถ้าเป็นการเงินก็มีโอกาสที่จะต้อง เสียเงินไปกับเครื่องไม้เครื่องมือนะ เออ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของการเงินในด้านของรายได้ เมื่อกี้เรามองในเรื่องรายจ่ายใช่ไหม รายจ่ายไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ แต่มันก็มีรายได้เพิ่มไง สองเหรียญคือเราอยากจะได้รายได้เพิ่ม เพราะฉะนั้น เราจะต้องหาวิธีทางหรือว่ารีบลงมือเร็วๆในการ หางานเพิ่ม อ่า เพราะฉะนั้นสองเหรียญอัศวินดาบสองไม้ ถ้ามองในเรื่องของการงานกับเงินนะ หมายถึงว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของคุณที่ต้องหารายได้พิเศษ หรือได้รับช่องทางพิเศษในการหาเงิน เออ อยากจะมีเงินเยอะๆ ทำยังไงล่ะ เราก็ต้องหางานเสริมหางานเพิ่ม เออ มีความจำเป็นต้องใช้เงิน อัศวินดาบ อัศวินดาบความรู้สึกคือร้อนเงิน <laughs> เพราะสอง สองเหรียญคือ เอ๊ะ ที่หามาได้มัน มันจะไม่พอนะ ใช่ป่ะ มีอยู่สองเหรียญ รู้สึกว่ามันจะไม่พอจ่ายนะ รู้สึกร้อนเงิน เออ ควรทำอย่างไรล่ะ หางานเพิ่ม <laughs> ใช่หรือเปล่าราศีธนู ถ้าขึ้นสองเหรียญมานะ นะ นักเรียนศึกษาเห็นเหมือนผมป่ะ สองเหรียญ โอ้ เงินฉันไม่พอใช้แน่เลย ความรู้สึกแหมมันต้องหาเงินเร็วๆ เงินไม่พอ ร้อนเงินละ ควรทำอย่างไรหางานเพิ่ม เออ นะ ต่อไปครับ สุดท้าย เรามาดูซิว่าคำแนะนำ ไพ่จะแนะนำอะไร โอ้ ลุกขึ้นสู้สิ ขยันหน่อย ช่วงนี้ต้องขยันหน่อย เออ เพราะฉะนั้นสาระสำคัญของไพ่ชุดนี้นะ ราศีธนูนะครับ เป็นช่วงจังหวะเวลาของความขยันนั่นแหละ ราศีธนูช่วงนี้นะ อาจจะต้องขยันมากกว่าเป็นพิเศษ เออ อาจจะต้องเป็นช่วงของการจับจ่ายใช้สอย เป็นในเรื่องของการใช้เงินเยอะนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น ความรู้สึกคือร้อนเงิน ความรู้สึกคือต้องเร่งรีบ เป็นความรู้สึกที่ต้องรีบจัดการให้เสร็จโดยด่วน เออ ถ้าเป็นในเรื่องของเงินและผลประโยชน์ คุณควรจะต้องหาช่องทางเพิ่ม หางานเพิ่ม คำแนะนำคือช่วงนี้เป็นเวลาที่คุณต้อง ต้องสู้ขึ้นมาหน่อยนะ อดทนนิดหนึ่ง ต้องสู้ ต้องเผชิญหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่ามหาเล็กดาบคือลุย เริ่มที่จะเรียนรู้ฉันเริ่มที่จะลุยแล้ว โอเคไหมถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาไพ่เซตนี้หมายถึงอะไรช่วงนี้ใกล้สอบแล้ว ฉันจำเป็นต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้น ไอ้ที่อ่านไปรู้สึกว่ามันไม่พอที่จะสอบฉันต้องอ่านหนังสือหลายๆเล่มหน่อย ช่วงนี้จะขยันมากเป็นพิเศษในการอ่านหนังสือ อย่างเงี้ยครับถ้าเป็นบุคคลทั่วไปถ้าเรามองในเรื่องของการงานแน่นอนนะครับภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะขึ้น ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องของการงานที่จากเดิมทำแค่งานเดียว ช่วงนี้อาจจะต้องมีภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น นะเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวไว้เลยครับ เออแต่ตอนนี้ ตอนที่เราดูไพ่เนี่ยอย่าลืมนะครับว่า มันเป็นเรื่องของความคิดของเรา เป็นเรื่องของอารมณ์ของเรา เป็นสิ่งที่เราควรทำ และคำแนะนำนี้ก็บอกว่าเราควรทำอย่างไรเพราะนั้น ทั้งสี่ใบนี้เกี่ยวข้องกับตัวเรา โอเคนะ อย่าอย่าเพิ่งมองถึงเรื่องโชคชะตาหรือสิ่งที่กำลังเข้ามาแต่กำลังมองให้เห็นชี้ให้เห็นว่านี่คือการพัฒนาตัวเอง เออเป็นไพ่ของการพัฒนาตัวเองว่าถ้าคุณอยากจะเพิ่มศักยภาพ อยากจะเพิ่มรายได้ อยากจะเพิ่มบทบาทอยากจะเพิ่มหน้าที่ อยากจะฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่เก่งขึ้น ถึงเวลาที่คุณจะต้องจริงจังจริงใจเอาจริงเอาจัง เออเพราะฉะนั้นควรจะต้องศึกษาเพิ่ม วางแผนเพิ่มหาแหล่งข้อมูลการเรียนรู้เพิ่มหางานเพิ่มทุกอย่างเนี่ยคือสองไม้คือวางแผนเพิ่ม เออวางแผนที่จะขยับขยายวางแผนที่จะทำยังไงให้เรามีเก่งมีความสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ได้เพราะฉะนั้น คำแนะนำก็บอกว่าคุณต้องสู้คุณต้องลุยคุณต้องหยิบดาบขึ้นมา และก้าวออกไปสู่เผชิญกับโลกกว้าง นะครับผม อืมมันเป็นการอ่านไพ่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอะ โอเค อันนี้ยังไม่ได้เป็นการอ่านไพ่แบบนี้ไม่ได้เป็นการแบบดูดวงเช็คพยากรณ์ดวงชะตาเลยนะแต่เป็นการอ่านไพ่เพื่อพัฒนาตัวเอง อืม โอเคนะ อย่าหลงประเด็นอย่าหลงประเด็นเพราะว่าตอนนี้เรากำลังฝึกอ่านไพ่กันในหัวข้อพัฒนาตัวเองอย่างไร ใช่ป่ะดูความคิดเช็คความรู้สึกควรทำอะไรต่อดี อืมเพราะไพ่ก็บอกแล้วว่าถ้าอยากคุณคิดจะหาเงินเพิ่มใช่ป่ะถ้าอยากจะหาเงินเพิ่มคุณต้องลงมือเลยลงมือในการหาข้อมูล ไปสมัครงานเพิ่มไปหาแหล่งเรียนรู้ไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วลงมือทำอย่างจริงจัง นี่แหละสี่ใบนี้ก็จะเป็น อ่านประมาณนี้ไม่ได้ นักเรียนนักศึกษารู้สึกว่ายากไหม ถ้ามองอ่านตามนี้นะ อืม ไม่น่ายากเนาะอืมลองฝึกดูนะครับผม และนี่ก็คือเป็นการวางไพ่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองนะครับผม นักเรียนนักศึกษาลองเอาไปใช้ได้นะครับ ราศีธนูที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็สามารถนำวิธีการวางไพ่แบบนี้ลองไปใช้กับตัวเองดูได้นะครับ อันนี้เป็นการดูให้กับตัวเอง อืม การดูให้กับตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดเนี่ย ถ้านักเรียนถามว่าสองเหรียญกับสิ่งที่เราคิด the mindset ก็คือเราต้องการพัฒนาเพิ่ม เออ เพราะสองเหรียญคือเป็นการฝึก ฝึกทำนู่นฝึกความชำนาญ ฝึกความสามารถนะครับ เพราะว่าฉากต่อไปของสองเหรียญคืออะไร สามเหรียญใช่ไหม สามเหรียญมีคนมาว่าจ้าง มีรายได้จากฝีมือ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าสองเหรียญเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังคิด กำลังคิดอะไร ถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงพัฒนาฝึกความชำนาญ ฝึกความคล่องตัว ใช่ไหมก็เหมือนนักกายกรรม ใช่ปะคุณต้องฝึก ทำให้คุณมี พัฒนาขึ้นมีคุณภาพมากขึ้น ฝึกความเชี่ยวชาญ ฝึกความชำนาญ และความรู้สึกเป็นอัศวินดาบ แหมฉันอยากจะเก่งเร็วๆ ฉันอยากจะทำได้เร็วๆ ใช่ปะเออ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้จำความว่าจำความหมายเลยใช่ไหม เราดูแค่ตีความจากหน้าไพ่ สิ่งที่เราควรทำ action เห็นไหมครับ มีสองไม้แล้ว เออ action เราควรทำยังไงล่ะ เราก็ต้องขยันหน่อยใช่ป่ะ ขยันให้มากหน่อย อืม หาที่เรียนรู้เพิ่ม ขยับขยายที่เรียนรู้หรือหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่งคำแนะนำก็สอดคล้องกันมาเลยว่าเป็นมหาดเล็กถือดาบ ต้องมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันก็จะสำเร็จ โอเค อันนี้นะน่าน่าจะไม่ยากเนาะนักเรียนนักศึกษานะ ราศีธนู โอเคครับ จบแล้วนะ ฝากไว้เท่านี้นะครับ และนี่คือข้อมูลจากไพ่ที่มาถึงคุณในคลิปนี้นะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเปิดรับข้อมูลดีๆจากไพ่ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ